กลางทุ่งนาที่เงียบสงัด มีหญิงสาวคนหนึ่งกลับมาหลังจากตายไปแล้ว เธอกลับมาเพื่อความรักหรือเพื่อแก้แค้น คืนฝนตกคืนนั้นเธอสัญญาว่าจะกลับมา และตอนนี้ เธออยู่ตรงหน้าเขา ความรักของชาววบสายลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาในยามเช้า เสียงไก่ขันแว่วดังมาจากหมู่บ้านใกล้ๆ กลิ่นดินชื้นลอยมาแตะจมูก พร้อมเสียงฝีเท้าของชายหนุ่มที่เดินอยู่บนทางดิน ปรีชา หนุ่มชาวนาผู้ใช้ชีวิตเรียบง่าย ในมือของเขามีดอกไม้ป่าหนึ่งดอก เขามองไปทางกระท่อมไม้หลังเล็กที่อยู่กลางทุ่ง ตรงนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังรดน้ำต้นพืชด้วยรอยยิ้ม ชื่อของเธอคือ สายฝน หญิงสาวที่มีผมยาวดำขลับ ดวงตาของเธอส่องแสงเหมือนแสงพระอาทิตย์ตอนเช้า ทุกครั้งที่เธอยิ้มหัวใจของปรีชาจะเต้นแรงขึ้น เขาเดินเข้าไปช้าๆ แต่ยิ่งใกล้เขากลับรู้สึกแปลก ลมหยุดพัด เสียงนกเงียบ แม้แต่กลิ่นดินก็หายไป สายฝนหันมามอง แต่แววตาของเธอเย็นชา รอยยิ้มที่เขาคุ้นเคยหายไป เธอยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น สายฝน เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหลังคากระท่อม ปรีชาก้าวเข้าไปอีกก้าว พื้นดินที่เคยแข็งกลับนุ่มยวบ เมื่อเขาก้มมองเห็นว่าพื้นนั้นไม่ใช่ดิน แต่มันคือโคลนดำที่มีกลิ่นเหม็นแปลกๆ เขาถอยหลัง แต่เท้ากลับจมลึกลงไป หัวใจเต้นแรง เขามองขึ้นไปอีกครั้ง หญิงสาวตรงหน้ายังคงนิ่ง แต่ตอนนี้ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป สีดำสนิทไม่มีแสงสะท้อน ริมฝีปากค่อยๆแย้มออกเป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของสายฝนที่เขารู้จัก เธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเบาแต่ชัด ทุกก้าวที่เธอเดินโคลนยิ่งขยับเข้าหาเขามากขึ้น ปรีชาพยายามดึงขาออก แต่แรงดึงจากใต้พื้นเหมือนมีบางสิ่งกำลังรั้งไว้ กลิ่นโคลนเริ่มแรงขึ้น เหมือนกลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นเน่า เขาตะโกนเรียกชื่อเธออีกครั้ง แต่เสียงกลับหายไปในอากาศ หญิงสาวหยุดตรงหน้าเขา เธอยื่นมือออกมาช้าและมั่นคง มือของเธอเย็นเฉียบ นิ้วเรียวยาวสั่นเล็กน้อย เขามองใบหน้าของเธออีกครั้ง แล้วเห็นบางอย่างใต้ผิวของเธอเคลื่อนไหว เหมือนมีเงาดำอยู่ข้างใน มันไหลผ่านดวงตาลงมาถึงริมฝีปาก และหยุดนิ่งตรงหัวใจของเธอ ปรีชารู้สึกเหมือนโลกหมุนช้า เขาจำได้ว่าสายฝนเคยบอกว่าเธอจะกลับมาหลังจากฝนตกใหญ่วันนั้น แต่นี่ผ่านมาเกือบปีแล้ว ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยหลังจากวันนั้น หัวใจของเขาเริ่มสั่น เสียงลมหวนกลับมา พร้อมเสียงกระซิบที่แผ่วเบาในหูของเขา เธอยังรักฉันอยู่ไหม เขาเงยหน้าขึ้น หญิงสาวตรงหน้าเปลี่ยนไป ผิวของเธอเริ่มแตกร้าว รอยยิ้มยังคงอยู่แต่ดวงตาไร้ชีวิต เธอก้าวเข้ามาใกล้ และในวินาทีนั้นเขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้เท้าของเขา เหมือนมือของใครหลายคนกำลังโผล่ขึ้นมาจากใต้โคลน มือเหล่านั้นเย็นเยียบและเต็มไปด้วยดิน จับข้อเท้าของเขาแน่น เขาพยายามจะตะโกน แต่ลมหายใจของเขาถูกกลืนโดยความเงียบรอบตัว หญิงสาวก้มหน้าลง เธอพูดช้าๆ เสียงของเธอไม่ใช่เสียงของสายฝนอีกต่อไป ความรักของชาวบ้าน มันไม่มีวันตาย เสียงนั้นดังก้องในหัวของเขา และโคลนก็ค่อยๆกลืนร่างของเขาช้าๆ จนเหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนาว่างเปล่า เสียงลมยังคงพัดผ่านทุ่งนา แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลิ่นโคลนชื้นผสมกับกลิ่นเน่าของบางสิ่งที่ตายไปนานแล้ว ลอยอยู่ทั่วบริเวณ เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศ เหมือนกำลังเตือนให้คนแปลกหน้าหยุดอยู่ตรงนั้น ร่างของปรีชาค่อยๆจอมาหายไปในโคลน มือของเขาพยายามคว้าทุกอย่างที่อยู่รอบตัว แต่ไม่มีอะไรให้จับได้ พื้นดินสั่นไหว เหมือนมันกำลังหายใจ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า สายตาของเธอมองลงมาด้วยความว่างเปล่า ลมพัดผมของเธอปลิวไหว แต่มันไม่ขยับเหมือนเส้นผมของคนเป็น มันแข็งและหยาบเหมือนเส้นหญ้าแห้งที่ตายแล้ว เสียงลมหายใจของปรีชาเริ่มขาดห่วง เขาพยายามจะเรียกชื่อของเธออีกครั้ง แต่ลมหายใจของเขาถูกกลืนหายไปในความมืด มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงอยู่ในอก ตึกตึกตึก เสียงนั้นดังก้องในหัวจนแทบจะระเบิด ทันใดนั้น หญิงสาวก้าวเข้าไปข้างหน้า มือของเธอแตะที่หน้าอกของปรีชา สัมผัสนั้นเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง แต่ในความเย็นนั้นมีความรู้สึกคุ้นเคย เหมือนสัมผัสของความรักที่เคยหายไป ดวงตาของเธอค่อยๆหลับลง และทันใดนั้นเธอเริ่มพูดเสียงเบา วันนั้น ฝนตกหนัก ฉันรอเธอที่สะพานเก่า เสียงของเธอสั่น เหมือนกำลังจะร้องไห้ แต่ไม่มีน้ำตา เพราะใบหน้าของเธอแห้งเหมือนดินแตกระแหง ภาพในหัวของปรีชาเริ่มย้อนกลับมา วันนั้นฝนตกหนักจริงๆ เขาวิ่งไปตามทางดินเพื่อตามหาสายฝน แต่สะพานไม้ที่เธออยู่ มันพังลงกลางสายฝน เขาจำได้ว่าเสียงกรีดร้องของเธอยังดังอยู่ในหัวของเขาจนถึงวันนี้ เขาไม่เคยเจอร่างของเธออีกเลย มีแต่คำพูดของชาวบ้านที่บอกว่า แม่น้ำกลืนเธอไปแล้ว แต่ตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา ทั้งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ เธอก้มลงมา มือของเธอสัมผัสแก้มของเขาเบาๆ กลิ่นดินกลิ่นเลือดและกลิ่นน้ำเน่าผสมกันจนแสบจมูก ฉันหนาวมาก เสียงนั้นดังเหมือนเสียงกระซิบในใจของเขา เขาพยายามจะขยับ แต่ร่างของเขาไม่ขยับเลย ขาและแขนเหมือนถูกตรึงไว้โดยบางสิ่งที่มองไม่เห็น โคลนเริ่มไหลสูงขึ้น ถึงเอว ถึงอก จนเกือบถึงคอ เขามองขึ้นฟ้า เมฆสีดำปกคลุมท้องฟ้า ไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีดาว หญิงสาวยังคงมองเขา แต่ตอนนี้แววตาเริ่มเปลี่ยน จากความเย็นชากลายเป็นเศร้า จากเศร้ากลายเป็นความโกรธ และจากความโกรธกลายเป็นความบ้าคลั่ง เธอทิ้งฉันไว้ในคืนนั้น เสียงของเธอเริ่มดังขึ้น โคลนรอบตัวสั่นแรง เหมือนกับว่าพื้นดินกำลังตอบสนองต่ออารมณ์ของเธอ เธอสัญญาว่าจะกลับมา เธอกรีดร้อง เสียงนั้นแหลมจนเหมือนเสียงโลหะขูดหิน ปรีชาปิดหูแต่ก็ยังได้ยินชัด ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เขาเห็นบางสิ่งขยับอยู่ด้านหลังของหญิงสาว มันเป็นร่างของคน หลายร่าง จมอยู่ในโคลน แต่ละคนมีใบหน้าที่บิดเบี้ยว บางคนไม่มีตา บางคนไม่มีปาก แต่ทุกคนกำลังมองมาที่เขา มือเหล่านั้นเริ่มโผล่ขึ้นมาอีก ครั้งนี้มากกว่าครั้งก่อน หอลายมือคว้าแขนขาและลำตัวของเขาไว้ เสียงกระดูกแตกดังแผ่วในความมืด หญิงสาวยืนมองโดยไม่ขยับ เธอพูดช้าๆ ที่นี่คือที่ที่ความรักไม่ตาย แต่ความเจ็บปวดยังอยู่ ดวงตาของเธอส่องแสงสีแดง เหมือนเปลวไฟเล็กๆลุกวาบในความมืด เธอยื่นมืออีกข้างหนึ่งไปที่อกของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ เธอวางมือไว้ตรงกลางอกของเขา แล้วบีบช้าๆ ปรีชารู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังถูกดึงออกมา เขามองลงไปเห็นเลือดไหลผ่านมือของเธอ แต่เลือดนั้นไม่ตกลงพื้น มันไหลย้อนกลับเข้าไปในอกของเธอ ตอนนี้เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป เสียงของเธอเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย เธอดึงหัวใจของเขาเข้าไปในอกของเธอ ในขณะที่โคลนปิดปากของเขา และความมืดกลืนทุกอย่าง ฝนเริ่มตก เม็ดฝนตกกระทบพื้นดินที่เคยกลืนเขาไป ทุกหยดน้ำซึมลงไปในดิน และทันใดนั้น เสียงลมหวนก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงของธรรมชาติ เป็นเสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวในทุ่งนา เสียงที่ทั้งเศร้าทั้งหวานและเต็มไปด้วยความแค้น ในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเดินผ่านทุ่งนั้นอีกเลย เพราะทุกครั้งที่ฝนตก จะมีเสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อชายคนหนึ่ง เสียงนั้นเบาเหมือนสายลม แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน ปรีชา เธออยู่ไหน และทุกครั้งที่เสียงนั้นดัง กลิ่นดินเปียกจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นเน่า เหมือนเตือนว่าความรักชาวบ้าน ยังไม่จบสิ้น แม้มันจะอยู่ใต้ดินลึกแค่ไหนก็ตามฟ้าสางขึ้นช้าๆ แสงแรกของวันค่อยๆลอดผ่านหมอกบางเหนือทุ่งนา กลิ่นดินหลังฝนตกยังคงอบอวลอยู่ทั่วอากาศ ต้นข้าวลู่ลมเบาๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน แต่บริเวณกระท่อมไม้กลางทุ่ง กลับดูแตกต่างออกไป พื้นดินตรงนั้นกลายเป็นหลุมลึก เต็มไปด้วยโคลนสีดำและกลิ่นเหม็นแปลกๆ ชาวบ้านบางคนเล่าว่า พวกเขาเห็นแสงไฟลึกลับในทุ่งเมื่อคืน บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาว บางคนได้ยินเสียงชายหนุ่มตะโกนชื่อใครบางคน แต่เมื่อเช้ามาถึงทุกอย่างก็เงียบสงัด เด็กคนหนึ่งในหมู่บ้าน วิ่งมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าเขาเห็นรองเท้าคู่หนึ่งโผล่ขึ้นมาจากโคลน มันเป็นรองเท้าของปรีชา ชาวบ้านช่วยกันขุดหาทั้งวัน แต่ไม่เจอร่างของเขา มีเพียงดอกไม้ป่าดอกเล็กๆหนึ่งดอก ที่งอกอยู่ตรงกลางหลุมนั้น วันเวลาผ่านไป ทุ่งนานั้นกลับกลายเป็นที่รกร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย แม้จะมีดินดีและน้ำอุดมสมบูรณ์ แต่ทุกคนรู้ดีว่าที่นั่นมีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ในคืนที่ฝนตกหนัก บางครั้งจะมีคนเห็นหญิงสาวในชุดผ้าพื้นเมือง ยืนอยู่กลางทุ่ง ผมของเธอยาวเปียกน้ำ และเธอจะถือดอกไม้ป่าดอกเดียวในมือ เธอไม่เคยพูดอะไร เพียงแต่ยืนมองไปที่หลุมเก่าๆนั้น แสงฟ้าผ่าจะสะท้อนให้เห็นใบหน้าของเธอ ซึ่งมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตาในเวลาเดียวกัน ชาวบ้านเริ่มเรียกพื้นที่นั้นว่า ทุ่งแห่งความรักนิรันดร์ เพราะแม้ร่างจะหายไป แต่ความรู้สึกที่เหลืออยู่ยังไม่จาง ความรักของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา คนหนึ่ง ที่กลายเป็นตำนานเล่าขานไม่รู้จบ และทุกครั้งที่สายฝนโปรยลงบนทุ่งนั้น เสียงแผ่วเบาจะลอยมากับลม เสียงที่เหมือนเสียงหญิงสาวกระซิบ รักของเรายังอยู่ตรงนี้ แสงแดดยามเช้าทาบลงบนทุ่งนาอีกครั้ง และทุกสิ่งกลับเข้าสู่ความสงบ เหมือนความรักนั้นได้พักอย่างสงบในที่สุด